ใน God of War ภาค 4 และภาค Ragnarok ตัวละครหลักอย่างเคโทสได้ผจญภัยไปในโลกของตำนานนอร์ส โดยที่จะมีหนึ่งเผ่าพันธุ์ที่เคโทสจะได้เจอแน่ๆ นั่นก็คือเผ่าพันธุ์เอลฟ์ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติของเผ่าเอลฟ์ให้ทุกท่านได้รับฟังกัน เอลฟ์นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่คล้ายกับมนุษย์ ซึ่งมีถิ่นอาศัยอยู่ในอาร์ฟไฮม์ ที่เป็นหนึ่งใน 9 ดินแดนของต้นไม้แห่งโลก โดยเอลฟ์จะถูกแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม นั่นก็คือ Light Elf และ Dark Elf Light Elf เป็นสิ่งมีชีวิตที่เรืองแสงและสวมชุดคลุมสีขาว ส่วน Dark Elf นั้นจะมีรูปร่างคล้ายกับแมลงและมีปีก และมักจะสวมชุดสำหรับต่อสู้อยู่เสมอ เอลฟ์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาดและมีอารยธรรม มีการสร้างสถาปัตยกรรม ภาษาพูดและภาษาเขียนเป็นของตัวเอง ทั้งสองฝ่ายมีการทำสงครามกันมาอย่างยาวนาน เพื่อแย่งชิงแสงแห่งอาร์ฟไฮม์ไม่มีฝ่ายใดที่ได้รับชัยชนะอย่างถาวร เนื่องจากสงครามดังกล่าวทำให้เหล่าเอลฟ์ไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนจากดินแดนอื่น เมื่อเคโทสและอาร์เทอัสมาถึงเมืองอาร์ฟไฮม์ในขณะนั้นเหล่าดาร์กเอลฟ์ใกล้เป็นฝ่ายที่จะชนะในสงคราม แต่เมื่อทั้งสองคนได้เดินทางและต่อสู้กับเหล่าดาร์กเอลฟ์เพื่อแย่งชิงส่วนหนึ่งของแสงแห่งอาร์ฟไฮม์เหล่าไลท์เอลฟ์ก็ได้กลับมาปกครองแสงแห่งอาร์ฟไฮม์อีกครั้ง เทียได้เปิดเผยว่าเมื่อนานมาแล้วเอลฟ์ทั้งหมดไม่ได้ถูกแบ่งเป็นแสงสว่างและความมืด แต่พวกเขาทั้งหมดนั้นเท่าเทียมกัน แต่หลังจากที่พวกเขากลุ่มหนึ่งได้ค้นพบแสงสว่างของบ่อน้ำแห่งวิญญาณ และได้สัมผัสกับแสงนั้นเป็นเวลานาน จึงทำให้พวกเขาเหล่านั้นเปลี่ยนเป็นไลท์เอลฟ์ และหลังจากการกลับมาของเฟย์ทำให้เหล่าไลท์เอลฟ์และดาร์กเอลฟ์สงบศึกเพื่อบุกโจมตีแอสการ์ดในช่วงสงครามแร็กนาร็อก โดยที่พวกเขายอมรับว่าพวกเขาเกลียดชังชาวแอสการ์ดมากกว่าเกลียดชังกันเอง พลังและความสามารถของเหล่าเอลฟ์ โดยที่เอลฟ์ทั้งสองฝ่ายนั้นสามารถบินได้และใช้เวทมนต์ได้ แต่ความสามารถในการบินนั้นแตกต่างกัน โดยที่เหล่าไลท์เอลฟ์นั้นจะลอยอยู่เหนือพื้น ส่วนเหล่าดาร์กเอลฟ์จะใช้ปีกของพวกเขาในการบิน และนี่ก็คือข้อมูลของเหล่าเอลฟ์ในเกม God of War ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมาก สวัสดีครับ